สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าแนวทางฮานอยมัดรวมแนวทางของวันที่สิบเจ็ด เดือนสี่เดือนเมษายนจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเราจะมือนี้กามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมมือนี้เราจะมาเบิ่งผลของมือว่านกันก่อนจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า สำหรับน้อยมัดรวมมือวานวันที่สิบหกเลขเด่นให้เด่นเก้ากับห้าจากกันเด่นศูนย์ สำหรับผลสรุปน้อยรอบแรกน้อยเฉพาะกิจสามตัวบน แปดอ่าเจ็ดแปดสี่หนึ่งเก้า สำหรับหนึ่งเก้าล่างนี่เขาเก้าหนึ่งจ้า เฉพาะกิจรอบแรกเนาะมาเปิดมาปุ๊บคือปังเลยเด่นเก้ารุดเก้ามาจากสุดเด่นเต็มเต็มเน้นเก้าสองกับเก้าสามเขามาหนึ่งเก้าเนาะสำหรับน้อยเฉพาะกิจตัวเน้นพลาดไป บนพลาดไปจ้าสำหรับน้อยพิเศษจ้าหกห้าศูนย์ศูนย์แปด ห้าศูนย์สำหรับสุดเด่นของเฮาเขาเด่นหารูดหาจะจับคู่เขาอยู่ชุดกันศูนย์ห้าว่าแล้วหาศูนย์ศูนย์หาตัวเดียวกันเด้อจ้า หาจับคู่เขาอยู่ชุดกันเนาะหาศูนย์ห้าจ้าเน้นผิดตัวอีกเนาะไอ้จอยเน้นศูนย์สองกับศูนย์สามเข้ามาศูนย์ห้า ล่างศูนย์แปดชุดกันของเฮาเด่นชุดกันนี่ถือว่าปากเนาะแต่บริจับให้ศูนย์แปดเราจะจับคู่ เข่าแต่ศูนย์ห้าจ้าโอ้ปังเวอร์ อ่าสำหรับน้อยรอบปกติจะบนสี่ศูนย์เก้าล่างแปดหก อ่าศูนย์เก้าเข่าชุดเด่นเต็มๆจ้า ตัวกลับเก้าศูนย์ เด่นเก้ารุดเก้ามาจ้า ล่างแปดหกนี่ผ่านไป สำหรับน้อยรอบสุดท้าย Vip สามสองเก้าห้าหนึ่ง สองเก้าเข่าเน้นๆจ้าตัวกลับเก้าสองเด่นเก้าวิ่งรุดเก้ามาเด้งๆจ้าห้าหนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหน้อย Vip เกือบเด้งบนล่างแล้วเชียว เด่นเก้า วิ่งรุดเก้ามาเด่นหาวิ่งรุดหาของเฮามาล่างจ้าสำหรับ Vip จับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหน่าเสียดาย สำหรับสูตรสามตัวของเฮาจ้าหน่วยพิเศษเข้ามาหกห้าศูนย์อันนี้ถือว่ากลับหัวเนาะของเฮามีห้าศูนย์เก้ามันจะหกกับเก้าจ้ะถ้ากระดกมาเป็นเก้าอีกนิดเดียวนี่หกอีกนิดเดียวนี่ถือว่า พอสีมีโชคอยู่บ้างเนาะสามตัวบนเนาะจ้ะโอ้มาแบบกลับหัวเนาะ อันนี้คู่น้อยรอบปกติกับเสียแต้มเดียวจ้าโอ้โหเกือบเกือบแตกสามตัวตรงๆเลยตัวนี้สำหรับ รอบปกติเนาะศูนย์กับเก้าจ้าตำแหน่งเดียวกันเลยห้ากับสี่จะผ่านแค่แต้มเดียวหลักร้อยจ้าอืม อ่าสูตรสามตัวของเรามื้อนี้ถือว่าเสียดไปจ้ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของเราวันที่สิบหก อ่าปังจ้าโอ้กินลันบ้านมาเด้อกวนเอ้ยสี่น้อยเต็มเต็มจ้ามื้อนี้สำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า วันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อเนาะ สำหรับแยกน้อยเมื่อวานกับปังเด้อจ้าเด้อแยกน้อยของเฮาเมื่อวานนี่ เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมมื้อนี้ฝากด้วยล่ะค่ะเนาะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดกระดิ่งไว้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามก็ฝากติดตามไว้ด้วยล่ะค่ะเนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะจ้ะแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจ้ะมีหุ้นนิเคอีหุ้นห้างเซ็งหุ้นดาวโจนส์สำหรับสายหุ้นเจอกันวันจันทร์ถึงวันศุกร์จ้ะหุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โห หุ้นดาวโจนส์ช่วงนี้มาแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวปังได้แบบต่อเนื่องมาได้แบบ เด้งบนเด้งล่างกันเลยทีเดียวบางมือบางเว้นนี่อือหือ รุ่นแนวทางหุ้นดาวโจนส์นี่รุ่นม่วนเด้แนวทางปังขนาดนี้ อ่ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้รอจ้าตามกันต่อกับฮานอยจะเลขเด่นมื้อนี้เด่น สามกับ เจ็ดจ้า จับคู่สาม <coughs> ห้า สามแปด สำหรับเด่นเจ็ดจ้า เจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง สำหรับชุดกันจากกันเด่นสองมี สองสี่ สองห้า สองหกอ่ะสองเจ็ดตัวเดียวกันกับชุดเด่น สามตัวบนจ้า สามเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดหก ศูนย์สองสี่ คู่สุดท้ายสามสองหาจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งโต๊ะเน้นกันก่อนจ้า สำหรับฮานอยคือเจอกันทุกวันเนาะลาวพัฒนาเจอกันทุกวันจันทร์วัน พุธแล้วก็วันศุกร์นะจ้าอ่าสำหรับลาวพัฒนานี่รู้สึกว่าวัน วันศุกร์วันที่สิบแปดเนาะผลน่าสิออกเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมีข้อมูลก็บอกแอดจอยด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮา วันศุกร์จะออกผลหรือบ่เนาะ ถ้าออกผลก็สิได้ลงให้เนาะจ้ะถ้าผลบ่ออกก็อาจสิปิดไปอีกบ่ได้ลงให้เนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นสามตัวบนจ้ะศูนย์ สอง สี่กับ สาม สอง ห้ากันจ้ะสอง หก สอง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด สาม แปดจ้ะ เห็นสัตว์อยู่เนาะ สีตัวเน้นก็รู้สึกว่าสิเริ่มจางแล้วล่ะ อ่านี่คือแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาจากวันที่สิบเจ็ดแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับมัดรวมให้รวมถูกน้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง Vip จ้ะหรือว่ามักอยู่ในฮานอยรอบใดก็เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่าน ที่เขามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า